พอแล้วพอแล้วหมดเวลาแล้ว
พอเปิดขึ้นมาแล้วก็ตกกระจายนี่มันหนังสือภาษาอะไรภาษาไทยไม่ยังมี วัฒนาว่านี่คือหนังสือภาษาอังกฤษได้อย่างไร
ช้าชาอยู่นั่นละ
ยังเข้าใจ
เดี๋ยวไป
โอ้ย เลสเซนไร พอนักเรียนเข้าใจคนก็กันตาม A D B
ขี้ไหนวะ
cat Mac B A D แบบขึ้นกับ เป็นวัน วันที่หนึ่ง
เสียง เสียงร้องกับเสียงดนตรีไม่ได้เข้ากันเลยนะ หาคีย์เลยดิ
ของตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ย ไอ้แขกโทรมานำแล้วโทรมานำแล้ว เนี่ย โทรมานำเสียอะไรเข้าแล้ว
เอาเหรอเออ เออ เอาเหรอ เออ เออเดี๋ยวออกไป
ขอรางวัลหน่อยครับขอรางวัลหน่อย
ไปก่อนเลย เออ
พี่แขกบอกว่า
ฮะ
ไอ้ตัว พี่แขกหน้านี้บอกได้บอกพี่เลย
มีตัวตามตัวนี้
ผู้สาวโทรตามต้องเข้าใจว่าผู้สาวโทรตาม กี้เร็วๆรีบๆไปส่งกูเร็วๆผู้สาวมึงโทรตามแล้วเร็วๆ ผู้สาวมึงยิ่งไปแอดกูในเฟซอยู่นะมึง กูใครวะ
ใคร
เอา บอกแฟดมา
ใคร
เอาแล้วใครโทรหามึงเมื่อกี้ล่ะไอ้นั่นแหละไปแอดกูในเฟซ
ใครก็แฟน
เออ
ไม่เห็นหน้าเหรอ
โอ้ยในเฟซอ่ะ
โอ้
โอ้วันนั้นไอ้ที่พี่แขกยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาด้วยกัน
กูไม่ได้โง่นะ
คนไหน
จะให้กูบอกไหม
อืม
มึงจำวันที่ไอ้พวกนั้นมันปีนหอได้ปะ
อืม
ก็ไปด้วยกันนี่
เออเนาะ
ไว้ควาย
ไม่ต้องพูดแล้วจะมาปีหอ